เอาครับพี่น้อง แลงนี้ก็พบพ้อกับอีต้องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยคือเก่าครับ ข้าวแลงมื้อนี้ก็เมนู เป็นข้าวเจ้าครับ อืมยายหลอดเพิ่นซื้อกุ้งไว้ ต้มยำกุ้ง ครับพี่จะตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันครับมื้อนี้ กินข้าวเจ้าครับข้าวสวย ฮ้อนๆ ไปกินบ่เล่งก็แม่นยายหลอดสางเอาสางเอา นี่ครับ เอามื้อนี้ กินข้าวเจ้าครับเมนูข้าวเจ้าพี่น้อง ต้มยำกุ้ง ครับนี่ กุ้งมันจะตัวใหญ่ๆครับโลเท่าไรล่ะยาย
ร้อยห้าสิบ
บ่แม่นสองร้อยคือเก่าบ่
บ่
เขาคือลงวะ
มันคือกุ้งกุ้งคนละแบบ
กุ้งยังไงกุ้งคนละแบบ
อืมกุ้งต้มยำเจ้าอยู่เฉพาะ
สู้ซื้อกุเทียคือเป็นสองร้อย เอา นะครับ กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้ไป ต่อนกต่อหนูหรอกครับ
อืม
ก็
บอกไป
<laughs> ยาก ภารกิจคือเก่า เมื่อวานนี้ก็ประชุมนะครับเมื่อวานนี้ประชุมในการเตรียมการ รับพี่น้องที่เดินทางจากกรุงเทพครับ กลับบ้าน จังหวัดอุดรตามโครงการนโยบายของทางท่านนายอำเภอครับแล้วก็ของท่านผู้ว่า สิบวันเอากลับ หนึ่งพันสองร้อย คนครับ ผู้ติด ก็มีพี่น้อง ผู้อยู่กลุ่มเสี่ยงก็มี หลังจากมาฮอดจังหวัดอุดรแล้วก็แต่ละอำเภอผมอยู่อำเภอบ้านดุงครับ ทางคำชะโนดพี่ละ ทางอำเภอบ้านดุงก็ต้องหารถไปรับพี่น้องกลับบ้านไผบ้านมัน ตำบลไผตำบลมัน เพื่อ เข้าสู่สถานกักตัวนะครับสิบสี่มื้อต่อไป อยู่บ้านผมก็ สถานกักตัวก็อยู่เป็นถือว่าเป็นของตำบลเนาะ ก็ ใส่สถานที่วัดนะครับที่เพิ่นเป็นร้อยไร่อยู่ทาง เข้าบ้านก็ใส่สถานที่ตัวนั้นเป็นสถานที่กักตัวของพี่น้องมาจากพื้นที่เสี่ยง สิบสี่มื้อ นะครับสิบสี่มื้อก็เป็นมาตรการ ยามมื้อเว้นก็เป็น หน้าที่อสมครับ ไปเข้าเวรมื้อละสี่คน นะครับมื้อละสี่คน ช่วงยามมื้อคืน ก็เป็นฝ่ายปกครองคือกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ซอย ไปเข้าเวร คำว่าเข้าเวรก็คือไปอยู่เป็นหมู่ พี่น้องผู้เพิ่นถือกักตัวแหละครับแต่ว่าก็บ่อยู่ใกล้กันดอก อยู่ไผอยู่มันอยู่ไกลๆกันเรา ก็ตามมาตรการเนาะ อย่างแน่เนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ช่วงเช้าก็ทางทีมงานอสมเพิ่นก็ขอมลงน้ำยุงลายครับ เข้าฤดูฝนก็ขอมลงน้ำยุงลาย เนาะเพื่อรณรงค์ ทุกอย่างแหละครับขับเคลื่อนไปเรื่อยๆช่วงนี้ก็เลยสิ บ่ได้ไป ต่อนกต่อหยังแหน่ก็สิอาศัยจะเอาคลิป <laughs> กินข้าวยามมื้อแลงนี่แหละครับพี่น้องพอได้ลง ใน ช่อง YouTube ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะทุกท่านทุกคนที่ให้กำลังใจช่องผู้ใหญ่น้อยนะครับ ก็กินข้าวร่วมกันเด้อครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ